ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับรายการอีสานบ้านเฮาไดมอนด์ไดอารี่ และดิฉันจงอางกรางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรนะคะเบิ่งแน่ฮ้อนหลายพี่น้องพุ่นเบิ่งเมียหัวหน้าเฮ็ดอีหยังเป็นตาย้านบ่มุเจ้าว่าแต่แซ่บบ่ยำมะม่วงค่ะ อันนี้คือผู้ร่วมเดินทางของเฮาพอลุงมากแม่ปลาแพทย์ก็พอก็พอส่วนสมพร เพื่อมาได้อพี่น้องเอ้ย มันห่อนหลายพี่น้องค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
มากินกล้วยบกม่วง
มันสิบ่แสบใส่บ่วะฮะเบิ่งเอาเบิ่งสาวจงอาสีสวด
คำสุดท้าย
สาวจงอาสีส่วนฮ้อนค่ะอีหลีพุ่นแดดเบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะแดดอัศจรแล้วหันกันลันย่ออืมสมครับเริ่มสิผสม ขนาดบ่ฝานเปียกได้นี่ มาเด้อพี่น้องค่ะ เอากินไม่ไงเอาซิม กินกิน กินให้มันเป็นตาแซ่บก็นั่น
เย็นเหี่ยวเย็นเหี่ยวพ่อบอกไปล้างถ้วยล้างมือบ่บ่ล้าง
อิหยัง
เย็นเหี่ยวอยู่นี่ไหม
ผู้ใดอ่ะ
ผู้ชาย
เตี้ย
ย่างไปเลย
รอบ่
ผู้เฒ่า
โอ้ย
เอาล้างแล้วเฮ็ดบ่เอา
เฮ็ดอีหลี
เฮ็ดตายบ่เอาอยู่
มาพี่น้องมา มาจวดน้ำกันค่ะ